สวัสดีค่ะทั้ง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางของปู่ขุนเนาะค่ะเนาะ สุดตัวเลขลาวพัฒนาของปู่ขุนล่ะค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นกับเขาเต็มๆล่ะค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่17ล่ะค่ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเลขของปู่นำกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ สุด ลาวพัฒนาเพิ่นส่งมาให้ล่ะค่ะ สุดก่อนหน้านี้ตัวเลข เจ้ลำไยก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ปล่อยมาเรื่อยๆล่ะค่ะ หลายอาจารย์หลาย ไหนจะรัฐบาลไหนจะลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามาลุ้นลาวเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เฮามาเบิ่งลาวล่ะค่ะ ถ้าจะค้นหาตัวเก่ามาให้เบิ่งกะ บ่ได้เก็บไว้เนาะค่ะเนาะปล่อยไปแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยค่ะ ตามต่อ กันไปเรื่อยๆค่ะ คลิปงวดประจำวันที่17เด้อค่ะเด้อสุดนี้เป็นลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาของปู่ขุนค่ะ งวดประจำวันที่17ค่ะ17มิยอ67ค่ะ67เป็นลาวพัฒนาล่ะค่ะ งวดที่แล้วของปู่กับเขาอยู่เนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเกลำไยผ้าเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ สุดลาวพัฒนางวดประจำวันที่17ของปู่ล่ะค่ะ วันที่17ก็จะมีเลข เคียงเนาะค่ะเนาะ เลขเคียงไปได้ทั้งบนล่างค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ค่ะ ลาวพัฒนามานี่ปู่ให้โหลดไปที่ตัวใดค่ะ เดี๋ยวพาเบิ่งนำกัน ชุดนี้ของปู่ขุนค่ะ เดี๋ยว เขียนปู่ไว้พร้อมกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ปู่ ค่ะ ปู่ขุน ชุดนี้ของปู่ขุนเลขเคียงบนราง เลขเคียงบนรางของปู่ จ้ะเด็กไปได้ทั้งบนรางเหรอค่ะ 0 1 4 6 7 8 9 ค่ะ 0146789 ค่ะ ตัวที่ขาดไปก็จะมี 2 กับ 3 เนาะค่ะเนาะ มี 2 มี 3 มี 5 ค่ะ ตัวที่ขาดไป ปู่ให้วิ่งรูดไปที่ 0 ค่ะ 0 กับ 4 ค่ะ 0 กับ 4 ค่ะ เด่นไปที่ 0 ค่ะ ตัววิ่งรูดของปู่เด่นไปที่ 0 เด่นไปที่ 0 อันนี้ก็จะเป็นเลขเคียงล่ะค่ะ เลขเคียง ค่ะ อันนี้เลขเคียงบนล่างค่ะ เลขเคียง เลขจับคู่สามตัว สองตัว เลขสามตัวปู่จับมาให้ เลขสี่ตัวเนาะ เอาสี่ตัวไปก่อนค่ะ สี่ตัว 04 07 ค่ะ เลขสี่ตัวของปู่ เลขสามตัว 704 ค่ะ 704 ค่ะ เลขสามตัว สี่ตัวเนาะ 704 407 ค่ะ ก็กลับเอาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของปู่เพิ่นก็เขียนมาให้เต็มสูตรพุ้นละค่ะ 07 04 04 07 ค่ะ กลับไปกลับมา เลขสองตัวปู่จับมาให้ 04 ค่ะ 06 ค่ะ 06 07 ค่ะ 07 17 17 80 ค่ะ 80 80 98 ค่ะ 80 98 04 06 07 17 80 98 มีอยู่หกคู่ค่ะ หกคู่ เลขสามตัวปู่กะกลับมาให้เนาะ 407 ค่ะ 704 407 ค่ะ ก็มีกลับไปกลับมาล่ะค่ะ ตัวเลขสามตัวสี่ตัว ชุดนี้เป็นของปู่ขุนค่ะ ปู่ขุนค่ะ ค่ะ ปู่ขุน เลขวิ่งเด่นของปู่ ปู่เด่นไปที่ 0 ล่ะค่ะ วิ่งเด่น 0 ค่ะ รูด 0 ก็ว่าได้ล่ะค่ะ รูด 0 เลข 4 เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ รูดไปที่ 0 เด่นสองตัว เด่นสามตัว เด่นสามตัว ปู่เด่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ สองคู่นี่ล่ะค่ะ เลขสามตัว เลขสองตัวเด่น ปู่เด่นไปที่ 04 ค่ะ 04 07 ค่ะ สองคู่ 04 07 ค่ะ ตัวอื่นๆ ก็เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มักชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ แนวทางของปู่ขุนค่ะ ค่ะ ชุดของปู่ขุนลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 มิถุนาค่ะ วิ่งรูดไปที่ 0 กับ 4 เด่น 0 ล่ะค่ะ ตัวรูดเนาะ ตัวรูดเด่นไปที่ 0 เลขเคียงบนล่าง 01 4 6 7 8 9 ค่ะ เลขเคียง จับคู่ใส่กันได้ค่ะ เลขที่ปู่ให้มา ปู่จับสี่ตัวมาให้ 04 07 เลขสามตัว 704 407 เลขสองตัวปู่รูด 0 04 06 07 17 80 98 หกคู่ค่ะ เด่นให้สองคู่เนาะ 04 07 ค่ะ สองคู่ สองคู่เด่นๆ ล่ะค่ะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 17 ล่ะค่ะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักชอบก็ตามได้ค่ะ ท่านใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้แล้วก็เอามาบอกต่อล่ะค่ะ คลิปนี้เจ๊ลำไยบ่มีหยังหลาย ก็ขอให้เอฟซีทุกท่านทุกคนกะโชคๆ หมานๆ นำกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงนี่กะได้เฮนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ปังๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ